ข่าวดีข่าวดีจ้า ขยายเวลาการรับสมัครการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งซุปเปอร์ซุปตาร์สำหรับใครที่พลาดโอกาสการเป็นซุปตาร์ดาวรุ่งลูกทุ่งดวงใหม่ ขยายเวลาการรับสมัครแล้ว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมัครได้ด้วยตัวคุณเองที่สตูดิโอท็อปไลน์ชาแนล เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดสี่ถึงห้า ซอยภูมิจิต ถนนพระรามสี่ แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เราให้โอกาสคุณและคุณล่ะ ให้โอกาสตัวเองหรือยัง ที่จะข้ามขั้นไปสู่การเป็นซุปตาร์ดวงใหม่ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สอง ห้า แปด เก้า หก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ท็อปไลน์ชาแนล แล้วเจอกันวันรับสมัครแน่นอนค่ะ
เพื่อว่าจะได้เป็น เพื่อว่าจะได้เป็น